ไทยพลัสจริงใจแค่ไหน ไปดูกัน
เฮาบ่ฮู้เรื่องรถเปิ้นก็บ่หลอก
ไม่มกเม็ดเรื่องยางเชื่อใจได้
อีหยังบ่พันเขาก็บ่บังคับให้เปลี่ยน
ยืนยันกันทั้งประเทศไทยพลัสจริงใจ ใครๆก็ confirm
ปวดหัวเบลล่าพารา ปวดประจำเดือนเบลล่าพารา ปวดหลังเบลล่าพารา ปวดฟัน ปวดข้อ ปวดกล้ามเนื้อ ปวดเมื่อยจากไข้หวัด
เบลล่าพาราลดไข้บรรเทาอาการปวดทั้งเจ็ด
ปวดเมื่อไหร่เบลล่าพารายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัม อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เพราะทุกการจุดประกาย คือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา สี่สิบห้า ปีปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรต จากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดี สุขภาพช่องปากก็ดีดี หลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริง ๆ ค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย
จับทุกโอกาส จับให้มั่นทุกความสำเร็จ จับเครื่องดื่ม จี เอส ดี ตราโสมเกาหลีตังกุยจับ
ขอแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโสมเกาหลีตังกุยจับที่มีโสมเกาหลีแท้และสมุนไพรรวม สิบสาม ชนิด ดื่มสิ่งดีๆได้ทุกวัน
โรคกระเพาะอาหาร ท้องอืด จุกเสียด แน่น
แอนตาซินเยล
แสบร้อนกลางอก เนื่องจากกรดไหลย้อน
แอนตาซินเยล
แอนตาซินเยล ยาลดกรดและเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร แอนตาซินเยล
ปวดหัวไม่เลือกเวลา
แต่ถ้าปวดหัวเป็นไข้
เลือกซาร่า ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม ปวดหัวเป็นไข้ เลือกซาร่า ซาร่า
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
การฝึกของพิงค์คือทำทุกเรื่องให้เป็นเรื่องสนุก ไม่ว่าใครก็สดชื่นกับทุกเรื่องแบบพิงค์ได้ด้วย Royal D เครื่องดื่ม Royal D ดื่มดีได้ทุกกิจกรรม
อยากมีผิวดูอิ่มเด้งในหนึ่งชั่วโมงไหม
L'Oreal Paris Revitalift Hyaluronic Acid เซรั่มยอดขายอันดับหนึ่ง ด้วย Micro Epidemic Hya เล็กกว่า ห้าสิบ เท่า ผิวดูอิ่มเด้งใน หนึ่ง ชั่วโมง Revitalift Hyaluronic Acid เซรั่มดีกว่าที่เคย พร้อมแบบซองลองเลยจาก L'Oreal Paris
จากยากว่าสมานลิ้นขาวละออเภสัชชนิดผง พัฒนารูปแบบสู่ขาวละออเมาส์เจล ยาทารักษาแผลในปากขาวละออ สกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ เป็นแผลในปากใช้ขาวละออเมาส์เจล เลือกคุณภาพ เลือกขาวละออ เป็นยาแผนโบราณ
เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละ
พอเริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ยาแผ่นตราเสือ สิบเอ็ด ตัวสำหรับดองเหล้าแก้กระษัยบำรุงร่างกาย ยาดองเหล้าตราเสือ สิบเอ็ด ตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกาย ยาดองเหล้าตราเสือ สิบเอ็ด ตัวชนิดน้ำบำรุงโลหิต อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้
ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำตาล ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ปวดท้อง ท้องเสีย ขับลม แน่นท้อง ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำตาล ใช้ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟอยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้ อยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ เป็นห่วงค่ะ
ทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะเป็นไข้
ทิฟฟี่แผงสีเขียว
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา